ผมว่าเป็นศิลปะที่ค่อนข้างยาก ซึ่งเราต้องออกแบบภายในเพียงแค่ไม่กี่นาที คือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการเป็นช่างทำผม ชื่อแมค นครินทร์ จินตานครชัยศรีครับ แห่งร้าน Finesse ซาลอนครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราสมัครได้เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องสายการบิน แล้วก็ช่วงเศรษฐกิจที่ที่น้ำมันขึ้นสูง แล้ว flight เขาลดเที่ยวบินนะครับ เราก็เลยยังไม่ได้ขึ้นไปบินสักที เราก็เลยไปเรียนทำผมที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพข้ามเวลารอเวลาครับ เรียนแค่สองเดือนครับ เพื่อรอเวลาแล้วก็ตัดสินใจว่าเอ้ยสายอาชีพนี้จริงๆเราก็ชอบในการทำผม หลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจบินไปเรียนที่ Toni and Guy สิงคโปร์ แล้วก็จบมาได้เกียรตินิยม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีโอกาสที่เราได้ไปเรียน short course ของ Vidal Sassoon ที่ประเทศอังกฤษ แล้วเราก็ได้ทำงานต่อที่ Toni and Guy รวมถึงว่าเวลาทำงานเสร็จปุ๊บเราก็ได้โดนฝึกที่เป็นผู้ช่วยสอนที่ Toni and Guy Academy ที่สิงคโปร์เลยครับ เวลาเราไปเรียนอยู่ที่นู่นปุ๊บเนี่ยเราต้องมีความอดทน เวลาเราจะหานางแบบที่มาตัดผมแต่ละคนปุ๊บเนี่ยเราจะต้องค่อนข้างที่จะวิเคราะห์ เพราะทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องหานางแบบเอง เดินตามท้องถนนไปถามขอเขาเป็นนางแบบเพื่อทำให้เรามาสอบให้ได้ เพื่อทำโชว์จบให้ได้ โดยที่ว่าไม่มีใครช่วยเราทำให้เขารู้สึกว่าเขาเขาพร้อมที่จะมาช่วยเราเนี่ยครับอันนี้คือสิ่งที่ยาก ตั้งปฏิญาณตัวเองไว้ว่ายังไงกลับมาเนี่ยเราจะเป็นครูเราจะสอน เรายังไม่อยากเป็นสไตลิสต์เหมือนเดิมแล้วนะ เพราะว่าเราคิดว่าความรู้ที่เรามีอยู่ในตัวเนี่ยเราสามารถแชร์ให้กับคนอื่นหรือช่างทำผมไทยได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเราเห็นรุ่นน้องจบ แล้วก็เราเห็นคนที่เราสอนแล้วทำได้ อันนั้นคือ คือความสุขที่มันผมว่าหลายๆครูหลายๆคนคงไม่ ไม่สามารถพูดออกมาได้จากคำพูดนะครับ มันเป็นความสุขที่บอกบอกไม่ถูกจริงๆ สมัยก่อนเราทำงานจนไม่มีเวลา แล้วก็เรามีปัญหาเรื่องของการปวดหลัง ปวดหลังจนบางทีเราไม่สามารถลุกขึ้นยืนใส่กางเกงได้เลย ทีนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าเรากลับมาเมืองไทยเรามีเวลามากขึ้น เราก็เลยบิ้วร่างกายตัวเองให้แข็งแรง แล้วจริงๆจะบอกว่าเวลาออกกำลังกายเป็นประจำอะครับมันช่วยสุขภาพเราได้ดีมาก แล้วก็ปัญหาเรื่องการปวดหลังเนี่ยหายไปเลยครับ ผมว่าการทำผมและการออกกำลังกายนะครับไม่ไม่มีความแตกต่างนะเวลาเราทำผมเนี่ยเราต้องวางแผนการออกกำลังกายก็ต้องวางแผนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสองสิ่งไม่ว่าจะเป็นทำผมหรือการออกกำลังกายเนี่ยคือการวางแผนเพื่อที่ไปถึงเป้าหมายอันนี้ผมว่าเป็นวินัยด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่อยากให้ช่างทำผมทุกคนนะรู้จักการวางแผนในการทำงาน ในความรู้สึกเรื่องการตัดผมผมว่าเป็นศิลปะที่ค่อนข้างยากผมว่ามันเป็นทั้งนักออกแบบภายในเพียงแค่ไม่กี่นาทีซึ่งเราต้องออกแบบออกมาให้กับลูกค้าแล้วตัดสินใจออกมาให้สวยที่สุดเท่าที่เราทำได้อันนี้คือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการเป็นช่างทำผม